โอ้ วัวสาวอีกแล้ว
ครับหมอสาว
งัวสาว
ครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ครับงัวสาว
เปิดไว้32,000ครับผม
เปิดไว้32,000นะครับผมโอ้โหนี่
ครับ
32นี่ตัวใหญ่อยู่นะครับผม สีแดงๆนะครับ สีแดงๆลำตัวหนาๆ ความสูงก็ประมาณสัก135บวกเนาะ
ครับผม
ครับผม เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ครับ อาจจะเดินลำบากนิดนึงแล้วครับผม นี่ นี่ครับผม
ตัวนี้บอกตัวนี้อยากได้31ครับผม
โอเคกำลังต่อราคาอยู่ครับผม
ตัวอะไรอีกนี่
<laughs> ครับผม <laughs> นี่มาจากไหนครับเนี่ย
ต่อละอีกครับผม ฮะ
มาจากไหนครับ
มาจากร้อยเอ็ดครับ
มาจากร้อยเอ็ดโอ้โห
ครับ
ไกลอยู่นะร้อยเอ็ดอ่ะ
ไกลครับผม
ครับผมนี่ มาขายที่นี่ประจำไหม
ครับมันที่นี่ประจำ
โอ
ทุก้วันศุกร์
ถ้าผมเทียบราคาว่าตลาดนี่กับตลาดร้อยเอ็ดเป็นไงต่างกันไหม
ไม่ต่างครับ
ไม่ต่างใช่ไหมเท่ากัน
ครับ
อ๋อพอๆกันนะครับ เพราะฝั่งร้อยเอ็ดเขาก็จะเล่นวัวสายบราห์มันอยู่แล้ว ครับ ขอบคุณมากครับฝากเบอร์ติดต่อได้ไหมครับ
ฝากได้ครับ062ครับผม
062 062 89 57
57 517
517ขอบคุณมากครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้เปิดไว้ที่เท่าไหร่นะ
เปิดไว้32ครับผม
32ครับผมนี่32นะครับ วัวสาว โอเคครับ โอ้ คู่แม่ลูกอีกแล้วเดี๋ยวไปดูคู่แม่ลูกดีกว่า โอ้ โอ้ โอ้งามงามงาม งามงามงามโอ้ โอ้ น้องพ่อเนาะ ลูกพ่อไหนนี่
ช็อกโกแลต
ลูกของช็อกโกแลตโอ้ ต้องให้เครดิตแม่เขาด้วยนะครับผมใจลูกเด็กขานมากเลย เนาะ
ลูกสองตัวแดง
โอ้โหนี่ครับผม
แปดเลย
แดงแป๊ดเลยงามอีหลี นี่แม่เขานะครับผม ต้องบอกว่าแม่เนี่ยบ้านๆเลยครับโอ้ บีดลูกได้สุดยอดมากโอ้ นี่ครับ เปิดไว้เท่าไหร่นะพ่อคู่นี้
ฮะ
คู่นี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิด42,000
42
ครับ
นี่
โน่นเอาคนไม่อายนะ
มักแต่ลูกมันแล้ว มักเลยลูกมัน เนาะ โอ้
หลายคนไปเฮ็ดพอพัน
ครับผมโอ้
งาม
งามเนาะพ่อเนาะ
งามมั่ว
เดี๋ยวให้ดูงามๆแบบนี้เลยครับ
เสื้อทุกอย่างสี่แล้ว
นี่ดูหน้าเขานะครับ งามบ่ งามอีหลี
ปลาหลายปานใด
โอ้ กำลังต่อรองราคากันอยู่เลยนะครับ โอ้ดูคนดูนะครับผม นี่มันถูกใจจริง <laughs> กี่เดือนแล้วพ่อ
โอ้ยลูกมันได้3 เดือน
3 เดือนโอ้ตัวใหญ่นะเนี่ย
4 เดือน
ครับผม นี่ครับ ผมก็ชอบนะครับผมเนี่ย หน้าตาหล่อเหลามากโอ้ แบบนี้น่าเก็บไว้นะครับผมเนี่ย แม่บีดลูกแบบนี้นะครับผมโอ้โหแม่บ้านๆจะบีดลูกงามขนาดนี้นะครับ ผมพูดตรงๆว่าผมยังเสียดายแทนเจ้าของนะครับ เนาะ แม่บีดลูกได้ขนาดนี้นะครับโอ้โหเกินแม่มาก
ถ้าบอกอีกก็ได้
เกินจริงๆครับ ผมพูดตรงๆว่าหายากเนาะแม่ที่บีดลูกตรงขนาดนี้โอ้โหนี่ได้พ่อมาเต็มๆเลยนะเนี่ย
อยากให้ไปเลี้ยงซื่อๆดอกม่วนของมันดีเนี่ย
กินขาดเลย โอเค เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับ นี่ โอ้เจอกันอีกแล้ว
35,000ครับ
35,000
35,000
ผสมมายังครับ
พร้อมสมพร้อมสมกำลังคืนกำลังจะคืนนี่ขึ้นครั้งแรก
พร้อมสมใช่ไหม ครับผม
ขึ้นครั้งแรก
งัวสาวครับผม
แม่สาวขึ้นครั้งแรกเลย
ตัวใหญ่
กำลังจะเริ่มขึ้นมือนี่
ๆปลาอยู่ร้อยเอ็ดบ่
101 101
ครับผม นี่ปลาอยู่ร้อยเอ็ด
ถ้าสนใจโทรมา 35,000
เอามาแค่นี้บ่ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับ
เอ31เด้งบ้าน6 เดือนแล้วนี่
ผสม KF31
เจ31นี่
เดือนนะครับ กี่เดือนแล้วนะ
6 เดือนแล้ว
6 เดือนแล้ว เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ครับ อาจจะเดินลำบากนิดนึงครับผม วัวเยอะครับวันนี้ นี่ ผสม KF31 นะครับตัวนี้
ฮะ35,000ครับ
35,000เนาะ
เอาคนนะ
โอเค เปิดไว้ 35,000นะครับผม
ต่อมางานโอ้ยชม เยอะเค31
โอเคฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
06
06
303
303
27
27
324
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับผม โอ้ เท่าไหร่ครับเสี่ย
แม่ลูกครับแม่ลูก
แม่ลูกใช่ไหม
ครับ ลูกแม่
ลูกตัวเมียด้วยเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไป32ครับ
เปิดไว้32เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ครับ ความสูงแม่ก็ประมาณ145นะครับผม นี่ลูกเขานะครับลูกสาวนะครับ ฝุ่นเยอะมากครับวันนี้ ลูกกี่ตัวแล้วครับป๋า
ลูกสองตัวครับ
ลูก2 ตัว ลูกเขากี่เดือนแล้วครับ
ตัวไหนครับ
ลูกเขากี่เดือนแล้ว
ลูกประมาณ5 เดือน
ลูกประมาณ5 เดือนครับผม นี่ครับผมแม่เขานะครับ โอเค ป๋าฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
063ครับ
063
507
507
9240
9240
ครับผม
ขอบคุณครับเดี๋ยวให้ดูแม่เขาอีกทีนะครับ นี่ครับผม อาจจะผอมนิดนึงนะครับผม ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คิดเห็นอย่างไรฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ วันนี้อยู่ตลาดนัดส้มป่อยน้อยนะครับ เปิดทุกวันจันทร์และวันศุกร์นะครับ นี่เทาโบ๊ทวัวเยอะมากครับวันนี้ แน่นสนามจริงๆเดินค่อนข้างลำบากเลยครับผมวันนี้ โอ้ ส่วนใหญ่จะมีวัวทรงประมาณนี้แหละครับผมใหญ่ๆแบบนี้แหละครับ บามันตัวใหญ่ๆ เดินมาดูฝั่งนี้ครับ คู่แม่ลูก โอเค
ตัวนี้
ขายกันหมดแล้วพ่อ
ยังอยู่ลูกยังเยอะยังเยอะ
<laughs> ยังเยอะยังเยอะ
ยังเยอะเลย
<laughs> มันอยู่เนาะวันนี้
ประมาณ18,000เห็นไหม
ประมาณ18,000
ยืมลูกนี่18,000นี่แม่ลูกนี่
300
บอมาต่อไป 18,000นี่ลูกอึ้งไงนี่
แม่ลูก 18,000 แม่ลูกครับผม18,000นะครับโอ้โหตัวยังใหญ่
บอ เมื่อกี้นี่
โอ้ซื้อเพิ่นเมื่อกี้เลย โอ้18,000นะครับผม
มันสิขาย20,500
แม่เขาใหญ่มากนะครับ แม่เขาสูงประมาณ145นะครับผมนี่
140
ครับผมโอ้ ลูกกี่เดือนแล้วครับ
ลูก2 เดือนกว่า
ลูก2 เดือนกว่านะครับผม
ลูกตัวเมีย้
โอ ครับผม เมื่อก่อนราคานี้ไม่ได้แน่นอน
บอแต่ก่อน25,000
ครับผมสบายๆเลย
26
ตัวบักเอฟเลยนะเนี่ย
093
093
467
467
3974
3974 ผม
21,000
ขอบคุณมากครับ
ตอก
วันนี้เห็นตาถนอมเสียงหล่อมาไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นใช่ไหม ว่าจะให้ร้องเพลงสักหน่อย
12,500
12,500
ใช่
12,500เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้
ต่อรองได้
ตัวผู้รอๆนี่ต่อรองได้ 12,500นะครับ ตัวจริงตัวใหญ่อยู่นะครับผมเนี่ย ความสูงก็ประมาณสัก125ได้อยู่นะครับผม กี่เดือนแล้วป๋า จากเดือนแล้ว8 เดือนกว่าอ๋อ
9 เดือน9 เดือน
8เข้า9 เดือน ครับผม เอามาแค่ตัวเดียวบ่
2 ตัว
สองตัวตัวไหนด้วยครับ
ไปแล้วตัวสูงไปแล้ว
อ๋อไปแล้วตัวหนึ่ง มาจากไหนกันครับเนี่ย
ยางชุมครับยางชุมน้อย
อย่างชุมน้อย
ศรีเกต
ราคาวันนี้ถือว่าดีหรือไม่ดีครับ
ถูก
โอ้ มองแต่ไกลๆนี่ จ่ายลูกงามนะนี่ โอ้ลูกตัวใหญ่อยู่นะครับผมนี่ ไม่เจอเจ้าของนะครับ <laughs> นี่แม่เขา โอ้ จ่ายลูกใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับ โอ้ นี่ คู่แม่ลูก ป๋าเปิดไว้เท่าไหร่ครับป๋า
27ครับ
27เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ เปิดไว้27นะครับลูกตัวผู้นะครับผม นี่ โอ้ลูกเขาลำตัวยาวอยู่นะ กี่เดือนแล้วป๋าลูกเขา6 เดือน ลูก6 เดือนนะครับ ความสูงแม่ก็ประมาณสัก130เนาะ130บวกครับผมลูกกี่ตัวแล้วนะ
3
ลูก3ครับผม ลูก3ตัวนะครับ ผสมมายังครับ
สมแล้ว
แม่ก็ผสมแล้วด้วยโอ้ผสมได้กี่เดือนแล้วครับ
3 เดือน
แม่ผสมได้3 เดือนนะครับ เปิดไว้ที่
27,000
27มาจากไหนครับผม
ยางชุมน้อยครับ
ยางชุมน้อยโอ้คนยางชุมน้อยเยอะเนาะโอ้ฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับ
093
093
475
475
6147
6147เอามาแค่คู่เดียว ขอบคุณครับผม เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับ แทบจะไม่มีวัวชาโลเล่เลยนะครับ มีแต่บาร์มันเลยนะครับผม โอ้โห ตลาดนี้ไม่มีชาโลเล่เลยเนาะ น้อยมากเลย
มันมีเขาบ่ชื่อครับบ่ได้ขาย
อ๋อ ฝั่งนี้เขาจะเอาแต่บาร์มันกันอย่างเดียวโอ้โห
นั่นเลย
แต่ละตลาดนะครับผม
ตลาด
มีเล่อยู่แต่ว่าน้อยน้อยมากครับผม
ถ้าเกเรก็บ่เข้า
ครับผมเพราะว่าแต่ละพื้นที่เขาจะเลี้ยงวัวไม่เหมือนกันเล่นวัวไม่เหมือนกันนะครับผมต้องเข้าใจอย่างนี้
ตัวนี้ต้องไปฟังสุรินทร์
ครับผมแบบนี้ต้องไปฝั่งสุรินทร์ ชาโลเล่แบบนี้อย่างฝั่งนู้นนะครับผมขาวๆเห็นไหม
เออ
เนี่ยกับฝั่งนี้นะครับ ถ้าไปฝั่งสุรินทร์เนี่ยแป๊บเดียวครับผมฟึบฟึบฟึบเลย
ครับ
แต่ถ้ามาที่นี่ต้องเป็นบาร์มันนะครับผม
น้ำมัน
แต่ถ้าเป็นบาร์มันต้องไปฝั่งนู้นก็เงียบเหมือนกัน
คนละฟัง
คนละฝั่งคนละสายต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับ แต่ละตลาดคือราคาไม่ค่อยเท่ากันด้วย
ครับ
ครับผมตัวนี้ป๋าเปิดไว้เท่าไหร่
15,000กว่า
15,000ไปใช่ไหมวันนี้ทำไมถึงเอาเล่มาครับวันนี้
มันติดมาด้วย
อ๋อมันติดมาด้วย ปกติจะเล่นแต่บาร์มันเนาะฝั่งนี้เนาะ
ครับ
ครับผมโอ้โห ไม่มีคนถามเลยใช่ไหม
บ่ครับ
ไม่มีคนถามเลยนะครับผม <laughs> แล้วถ้าขายไม่ได้ต้องเอาไปที่ไหนครับเนี่ย
เออเดี๋ยวไปบ้านลามแหละ
ต้องไปบ้านรามใช่ไหม โอเคครับผมก็สำหรับเปรียบเทียบกันเนาะว่าแต่ละตลาดก็ไม่เหมือนกันนะครับผม
ครับ
โอเคครับ นี่ชาโลเล่นะครับ นี่ อ้วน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  ท้องแล้วป่ะครับ
ท้องแล้วท้องแล้ว
วัวท้องแล้วนะครับผมท้องกี่เดือนแล้วครับ
7 เดือน 7 เดือน
ท้อง7 เดือนครับผม ลูกกี่ตัวแล้ว
ลูกตัวที่สองที่นี่ตัวที่สองท้องตัวแรกบอก
ตัวแรก
ลูกตัวแรกบ่ครับผมลูกตัวแรกความสูงก็ประมาณสัก130ถึงไหม
สูสี25 ละร้อย
25 สูสีเนาะครับผม เดี๋ยวให้ดูครับผมหัวล้นๆ นี่ ยืนเคี้ยวเอื้องอยู่เลยครับผมชิวๆ <laughs> นี่ฝั่งนี้ครับ โอเค ป๋าแกบอกว่าท้อง7 เดือนแล้วนะครับ
087
087
538
538
7756
7756ขอบคุณมากครับผมแต่ช่วย โห เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ครับ โอ้โครงสร้างใหญ่มากครับอาจจะพร้อมนิดนึงนะครับผม แต่โครงสร้างใหญ่จริงสวัสดีครับเสียนี่ครับผม
ครับผมพี่ สวัสดีเจอกันโอ้สบายดี
เป็นไงบ้างครับเดี๋ยวนี้
โอ้เรื่อยๆพี่
เรื่อยๆใช่ไหม
ครับเล็มบางๆไปเรื่อยพี่
เล่มบางๆ
ครับผม
จึงบอกว่าเล่มบางๆครับช่วงนี้
ก็เล็ม400-500พี่
<laughs>
<laughs> 700-800บ้าง
มันหาไม่ได้เหมือนก่อนแล้วใช่ไหม
ใช่พี่
โอ้ครับผม
ทุกวันนี้ได้กี่บาทก็ต้องรีบเอา
ครับผม
ครับผม
คือต้องเก็บให้หมดอ่ะ
ครับ
ครับ
500 700 800ดีหมดแล้วตอนนี้
ครับผมมาแชร์สูตรเรื่องอะไรนะ
ครับผม
เลี้ยงวัวยังไงให้อ้วนใช่ไหมตอนนั้น
เหมือนเดิมพี่
เหมือนเดิมเลย
เล่นเหมือนเดิมสูตรเดิม
สูตรเดิม
จำหน่ายอัดแล้วปล่อย
ครับผมอัดแล้วปล่อย
ไม่ปล่อยให้ผอมครับ
นี่ครับผม
ไม่ปล่อยให้ผอม
ครับผมผมพูดตรงๆว่าครับผมผมพูดตรงๆว่าผมเคยซื้อวัวจากเสียแกนี่แหละครับผม
ลำสาม ครับผม82,500ตอนนั้นขายพี่
<laughs> ครับผม ครับผมแต่ตอนนั้นราคาแรงจริงๆเนาะ
ราคาแรงพี่ราคาแสนครับ
ครับผม
ครับ
ช่วงนั้นวัวแบบสุดๆจริงๆครับผม
ตอนนี้เหลืออยู่17,500พี่สูง145แม่แยกลูกแรก
ครับผม
ครับ
17,500
ครับต่อได้เองพี่ ส่งฟรี 150 โล
นี่ครับผม กูรูนะครับผมต้องพูดอย่างนี้เลยว่า
ครับ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเท่าไหร่ครับ
24,000 25,000ครับ
24,000 25,000เนาะ
ครับตอนนี้ 17,500ต่อผม
ครับผม วัวที่บ้านอยู่ไหมครับตอนนี้
ก็มีแต่ไทยธรรมดาเลยพี่
ไถธรรมดา
ครับผมเล่นแบบวัวตลาดเขานิยมพี่
ครับผม
วัวงามไม่มีเลยตอนนี้พี่
อ๋อ
ราคามันแพงพี่
วัวงามไม่จับเลยใช่ไหมช่วงนี้
ไม่พี่มันแพงแล้วก็ไปยากพี่
มันแพงแล้วก็ไปยาก
ครับให้เขาถูกเขาก็ไม่ขายให้เขาก็ว่าเราพี่
ครับผม
มันก็ตามตลาดมันเล่นพี่
ครับผมอันนี้ถ้าบอกตรงว่าจะให้มาอัดเหมือนที่แบบเป็นสูตรที่พูดว่าอันนี้ก็มันก็ไม่คุ้มใช่ไหม
ได้เหมือนเดิมพี่ ได้เหมือนเดิมครับ
ครับได้เหมือนเดิม
ครับลำสามหัวหารสาม
วัวก่อนเข้าตลาดเนี่ยอยากให้ทวนหน่อยว่าเป็นยังไงทำยังไงบ้างครับ
ก็ลำสามหัวหารสาม
ครับ
กากน้ำตาลครึ่งแก้ว
ครับ
เกลือ1 ช้อน น้ำประมาณ5 โอ
ครับผม
ครับแล้วคุมเลย
คุ้มเลย
กินให้หมด กินหมดแล้วก็มาเลยขึ้นรถ
ครับ
ครับมาถึงมันจะเป็นลักษณะนี้มันจะไม่ผอมมันจะสดอยู่ตลอดเวลาสดใสงามสง่า
ครับผม จะสดใสงามสง่า
ครับผม
นี่อันนี้คือสูตรของเสียปักนะครับผม
นี่ ครับสูตรผมครับ
ครับผม
ผมทำแบบนี้ทุกตัวจะเป็นแพงเป็นถูกทำหมด
วันนี้พ่อไม่ได้มาด้วยป่ะครับ
ไม่มาคนเดียวพี่
ยังขายวัวอยู่ใน Facebook อยู่ไหมเดี๋ยวนี้
ก็เหมือนเดิมพี่สอนกฤษณะเหมือนเดิม
อ๋อครับผม
ก็เห็นพี่โยพี่ก็ไปฟาร์มเมื่อวานไปไอ้ทีเจก็ฟาร์มผมพี่
โอ้ครับผมนี่ครับผม
ก็ติดตามพี่โย
ครับ
ที่ว่าไอ้บูโน่อะไรอะพวกเคฟ
ใช่ใช่ครับผมใช่ครับผม ขอบคุณมากครับ
062พี่
062
553
553
7299ครับ
7299
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ประมาณนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอจบคลิปประมาณเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม